สวัสดีค่ะ พบกับรีวิวแอปอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแอปพลิเคชันที่ทุกคนใช้สั่งของกันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ได้แก่ app Shopee นะ แต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวแค่ app Shopee นะคะ จะมารีวิวแอป Delivery ของ Shopee นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันใหม่เพิ่งเปิดใช้งานสำหรับปริมณฑลวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองเข้ามาดูกันนะคะ มันก็จะโหลดนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเป็นภาพที่เราทำการสั่งไปแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวก่อนเราก็จะมาสอนนะคะ วิธีการสั่งอีกครั้งนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Shopee Food สั่งอาหารค่ะ กดเข้ามามันก็จะ ระบุตำแหน่งของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถดู รายการอาหารที่เพื่อนๆต้องการ จะสั่งได้เลยนะคะ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโค้ดลดส่งฟรีหนึ่งฟรีหนึ่งลูกค้าลูกค้าใหม่จ่ายเพียงหนึ่งบาทก็มีนะคะ ลดห้าสิบก็มีอย่างเช่น เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะคะ ว่าเวลารับโค้ดเนี่ยเราจะรับโค้ดยังไง เพื่อนๆกดเข้ามาที่เมนูใดเมนูเมนูหนึ่งนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วจะมี ส่วนลดอยู่บริเวณนี้ให้เรากดดูทั้งหมดนะคะ รบกวนรอสักครู่นะคะ พอดีว่ามันวันนี้เป็นวันแรกคนน่าจะใช้เยอะ อ่ะเราดูอย่างนี้ก็ได้เนาะอ่ะดูเพิ่มเติมตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เราเก็บไปแล้วนะคะ ก็จะมีโค้ดของ มิสเตอร์โดนัท โค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โค้ดส่งฟรีนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้เก็บก็ทำการเก็บได้เลยนะคะ อ่าเมื่อเรากดสั่งนะคะ เราก็กดสั่งเหมือนรายการอาหารปกติกดสั่งอาหาร นี่นะคะก็จะมีรายการอาหารทั่วไปเลยเหมือนเราสั่ง Food Panda สั่ง Grab สั่ง ไลน์ แมน นะคะ โค้ดส่วนลดเราสามารถกดใช้ตรงนี้ได้เลยเหมือนเวลาเราสั่งอของ Shopee ทั่วไปเวลาเราใช้โค้ดส่วนลดเนาะก็กดดูได้เลยนะคะ โค้ดส่วนลดเยอะมากนะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปกดไปใช้กันนะคะ เมื่อลดปุ๊บมันก็จะ ขึ้นราคาตรงนี้บริเวณนี้เป็นราคาสุทธิที่เราจะต้องจ่ายนะคะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งแล้ว คำสั่งของอาหารก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะคำสั่งซื้อของฉันนะคะ เมื่อเรากดแล้วมันก็จะมาอยู่หน้านี้เป็นอย่างนี้นะคะมีคนคนขับจะมาส่งให้เราเหมือนแอปพลิเคชันร้านอาหารทั่วๆไปเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถกด สั่งได้นะคะโอเคไม่งั้นวันนี้พอแค่นี้เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ